สวัสดีครับ อันนี้เรามาที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ร้านกาแฟ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ที่ไหนนะ
แกรนด์แคนยอนราชบุรีค่ะ
แคนยอนราชบุรี เดินเข้าไปในนั้นในนั้นใช่ไหมครับ อ๋อครับ กำลังเข้าไปดูกันนะครับ
โห
ต้นไม้ มีต้นไม้ด้วยครับ
ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่
ไปคือใจ
ข้างหน้าจะเป็นรางรถไฟ เหมือนไปโกดัง
ถ้าแบบอืม แบบอะไรนะ
หืม
อยากได้วิวดีๆก็แบบมีรถผ่านเล่นน้ำเนี่ย
อ๋อมีรถผ่านเลยหน้าโมจะเห็นแล้วนะครับ
มันในเพจรีวิวอะ
อืม
ถ้าแบบเออเจอโอกาสดีๆรถรถไฟจะแบบขี่ผ่านมา ถ้ามันจะสวยกว่านะเราต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ กี่กิโลนะเมื่อกี้เขาบอก
ไม่รู้ เดินแปดร้อยเมตร
แต่เดินเดียว
นี่ฮะ
ว้าว ตรงนี้ไงที่แบบที่นั่งกินกาแฟอ่ะ
กินกาแฟซะหมดแล้วฮะ นี่นะฮะคือแกรนด์แคนยอน
ว้าว
ราชบุรี
เราต้องเดินไปฝั่งโน้นเดินลัดไป
ไหนจะเดินไปไหน
เดินไปข้างในโน่น ตรงนี้เราเราต้องซื้อกาแฟของเขาเปล่า
ไม่ คนไม่เยอะไปเลย มีชิงช้าด้วยนะครับ
ต้องถือกล้องนิ่งๆ
กล้องมันมีกันสั่นอยู่แล้ว ดูสิ อืม ช่วงน่าจะโดนโคผลกระทบโควิดเยอะอยู่ ตรงไหนที่เขาถ่ายรูปแบบเห็นมุม
เดินไป
ฝั่งนู้นเหรอหรือไง
เดินฝั่งเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวพี่ ฝั่งนี้
เดินตรง
เดินลงไปนะครับ
ตรงไปเรื่อย
ไปอีกเรื่อย มีคนมาถ่ายรูปอยู่นะ
ๆถึงแค่แล้วค่ะ
โอ้มุมสูงมากเลย
มันจะมีแบบสะพานเอ้ยมันจะมีราวอะราวเหล็ก
อืมอืม
จะเข้าไปข้างใน
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็มุมก็สวยอยู่
ตรงนี้เหรอ
อืม
แสงแดดกำลังออกพอดีเลยมันจะส่องไหม ส่องไหมคะ
มันย้อนแสงอะไรไหม
อืม
โหสูงมากเลยครับ
โอ้ เอ้ยหนูลืมโทรศัพท์เปล่าเนี่ย
แล้วโทรศัพท์หนูอยู่ไหน
อยู่ในรถ
ใช่เปล่า
ใช่
ของพี่ถ่ายไปก่อนก็ได้
ที่ไหนหนูก่อน ไหนหนูก่อน
เราจะถ่ายรูปก่อนนะครับ โอ้ย จะถ่ายรูปแป๊บนึงครับจะภาพตัดต่อภาพลงมาถ่ายรูปด้วย
ได้
ตอนนี้เราถ่ายสถานที่แรกแล้วนะครับ เราลองไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ลองไปดูอีกมุมหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง นี่ทางก็จะเป็นที่โล่งๆครับ
อืม
เป็นที่โล่งๆเหมือนพวกค่ายลูกเสือ
นี่ลงฝั่งนี้
มีทางลงไปเล็กๆนะฮะ แต่ไม่กล้าลงไป เรากำลังลงไปในทางนะครับ เล็กๆ มีนักท่องเที่ยวปะปะไปๆนะครับ ไม่เยอะมาก ก็ดีไม่ค่อยเยอะดี ดูแสงนี่ครับ ลอดผ่าน แสงลอดผ่านเป็นอะไรที่แบบ ดูแล้วสวยนะครับ
ตรงนี้อ่ะ
เดินไปครับ
มีต้นมะขามด้วย
มันมีต้นมะขามครับ มีขาดแต่พริกเกลืออย่างเดียวครับตอนนี้ มีต้นมะขามด้วย
ไม่มีลูก ตรงนี้
ไอ้ตรงนี้จะเป็นสถานที่ถ่ายที่สองนะครับ
ว้าว เสียดายแดดแบบแดดมันส่องเกินไปเนาะ ถ้าแบบมาช่วงเย็นๆมันจะดีกว่า
อ่าถ่ายรูปอย่างนี้เลยก็ได้
ถ่ายรูป
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค เราจะถ่ายรูปแบบเป็นวิดีโอแบบถ่ายเสร็จนะครับ นี่รถไฟกำลังมานะครับ
โอ้ยไป
เดี๋ยวให้ดูรถไฟ หน่อยถ่ายรูปเปล่า ถ่ายรูปมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้เร็ว กำลังจะมานะครับ ถ่ายรูปให้ จะถ่ายแคปชั่นไปเอาละหนึ่ง สอง สาม เดินไปก็ได้ เดินไปเลย
ไม่พี่มาก็ไปแบบแบบ
ไป
บอกแล้ว
มาถ่ายรูปได้ทั้งวิดีโอเลย
รถไฟมันจะมา
อันนี้จะเป็นคลิปแรกในการตัดต่อเองในการท่องเที่ยวเพราะไปหลายที่ไม่เคยถ่ายสักทีเลยนะครับ ว่าจะลองถ่ายด้วยตัวเองดูสักครั้งหนึ่ง หนูเห็นแมสพี่ไหม
ฮะ
แมสพี่
เห็นน่ะ
ไปครับอันนี้ถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับ มีต่อเติมเลย
อืม
นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ อ๋อสูงมากเลยครับ
อืม ค่ะ อืม
จะถ่ายมุมไหนมุมนี้ไหม
อันนี้ก็ได้
ไม่อยู่มุมนี้ก็ได้ มุมนู้นมุมได้ไหมเนี่ย เดินมา อ่ะมุมนี้ มุมไหนดีเนี่ยมุมนี้เห็นได้อยู่มุมเหลี่ยมเนี่ย
นี่เหรอ
อืม โอ้มุมนี้สวยจะใช้อัตตาวาถ่ายหลัง ระวังร่วงอยู่ยืนให้ตรงนี้ก็พอแล้วต้องลงไปหรอก
นี่เราอยู่นี่เหรอ
เราจะถ่ายรูปกันนะครับ เอาหนึ่งสองเนี่ยหันมานิดนึงหนึ่งสอง ตอนนี้ ได้เลิกกลับแล้วนะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศก่อนจะกลับให้ดูก่อนจะกลับ สถานที่นะครับ ถามว่าสูงไหมก็สูงมากครับ สูงน่าจะหลายเมตรอยู่ นี่นะให้ดู ดูสูงแบบมุมกว้าง ก็เหมือนเมืองหินถ้าตกไปก็ไม่น่ารอด เหมือนเมืองหิน
น่าจะลึกเลย
ใช่น่าจะลึกครับ น้ำนิ่งมากเลยดู
ค่ะ
ทางเดินฮะมีศาลเจ้าพ่อไม่รู้ศาลเจ้าพ่ออะไร ทางเดินก็ ไม่รู้ทำไมเขาตั้งชื่อว่าแก่งสามยอดผมก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวไปสถานที่ต่อไปนะครับ เราไปสถานที่ไหนต่อนะ
เดี๋ยวไปชมจุดชมวิวอะไรนะ สามยอดอะไรยอดยอดนะเขามุกเปล่า
เขามุกนะฮะ
เออ
เดี๋ยวไปที่เขามุกกันต่อนะครับ
มัวแล้ว ใช่เปล่าเขามุกเปล่า
ไม่รู้ฮะ ไปที่เขามุกนะครับ
เดี๋ยวดูสลิปสคริปต์ก่อน
ครับ แค่นี้ก่อนตัด